สวัสดีจ้า สุขุสุคนมาพบกับพลอย in ยู เค นะจ๊ะ มาจ้ามื้อนี้พลอยสิพามาทำลูกชิ้นหมูเด้งๆนะจ๊ะ ลูกชิ้นหมูโฮมเมดเนาะ ก่อนอื่นเฮาก็นำเนื้อหมูนะจ๊ะหนึ่งกิโลเนาะ อันนี้ถ้าเฮาเฮ็ดหลายนะจ๊ะ ถ้าเฮาเฮ็ดหลายเฮาจะปั่นสองรอบนะจ๊ะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุง ผสมให้เข้ากันก่อนเนาะจ๊ะทุกคน ก่อนที่เฮาจะนำไปปั่นเนาะ พอผสมเข้ากันแล้วพลอยจะแบ่งปั่นสองครั้งนะจ๊ะ อันนี้พลอยปั่นไปแล้ว รอบหนึ่งนะจ๊ะ นี่รอบที่สองเนาะ ตักหมูครึ่งหนึ่งเนาะจ๊ะ ใส่ลงไปแล้วก็น้ำผสมน้ำแข็งเนาะจ๊ะ สี่ สี่ช้อนโต๊ะถึงห้าช้อนโต๊ะเนาะจ๊ะ ใส่ประมาณนี้เด้อจ้ะ ห้ามใส่หลายกว่านี้เนาะ แล้วก็หมูเขาจะได้มีความเย็นเนาะจ๊ะทุกคน ใส่น้ำแข็งลงไปนำ ปั่นไปประมาณห้าถึงหกนาทีจ้ะ จนกว่าหมูเฮาจะมีความเนียนเนาะ แล้วก็ให้เช็คเนื้อหมูตลอดเนาะจ๊ะ ถ้าเนื้อหมูเฮามันร้อน มันจะบ่เด้งเนาะจ๊ะทุกคน เนื้อหมูก็เนี่ยจ้ะเนียนได้พอดีแล้วจ้ะ พลอยก็สิตักไปพักเนาะบัดนี้ ก็สิได้เนียนความเนียนประมาณนี้จ้ะ แล้วแต่เครื่องปั่นเฮาเนาะ พลอยก็จะนำไปแช่ช่องแข็งประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมงเนาะจ้ะ ถ้าหนึ่งกิโลก็ประมาณอ่าหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงครึ่งก็ได้เนาะจ้ะทุกคน ความเย็นจะได้แบบคงที่เนาะ อันนี้เฮาก็มาตั้งไฟ ตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็ลดน้ำลง ก่อนที่จะปั่นลูกชิ้นเนาะจ้ะ น้ำก็สิต้องแบบต้องนิ่งเนาะจ้ะทุกคน เพื่อที่ว่าลูกชิ้นเฮาจะได้บ่แตกเนาะ เฮาก็สินวดลูกชิ้นก่อนจ้ะ นวดอ่าเนื้อหมูก่อน เอาออกมาจากช่องแข็งแล้วก็นวดประมาณห้านาทีเนาะจ้ะ นวดห้านาทีแล้วก็พร้อมที่จะไปปั่นแล้วจ้ะทุกคนก็มีอ่ามีช้อนเนาะจ้ะ ช้อนจุ่มน้ำเนาะ เวลาเฮาปั่น เวลาเฮาปั่นมันสิได้บ่ติดเนาะจ้ะทุกคน เวลาเฮาเอาช้อนตักจะได้บ่ติดเนาะ กะปั่นประมาณนี้ล่ะจ้ะ ลูกเอ่อลูกน้อยลูกใหญ่กะแล้วแต่เฮามักเนาะ พลอยก็สิปั่นแบบอ่าลูกพอดีเนาะจ้ะ ปั่นปั่นปั่นให้เขาแบบว่าเป็นลูกกลมๆก่อนเนาะ แล้วเราก็ตัก เฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆก็แรกแรกอาจสิบ่กลมเนาะ เราก็ฝึกไปเรื่อยๆจ้ะ เฮ็ดอ่าเฮ็ดไปโดนโดนเทื่อก็สิชินเองเนาะจ้ะทุกคน แล้วก็จะเป็นลูกชิ้นเนาะ ผู้ใดอยู่ต่างประเทศเอ่ออยากลองเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้ะ เนื้อหมูเด้งๆผสมแป้งน้อยๆเนาะจ้ะ บ่ใส่แป้งหลายเนาะ นี่จ้ะ น้ำก็สินิ่งแบบนี้ น้ำนิ่งบ่เดือดเนาะจ้ะ เวลาเราปั่นลูกชิ้นมันก็สิบ่แตก พลอยก็สิปั่นปั่นปั่นไปเรื่อยๆจ้าจนจนเบิดเนาะจ้าทุกคน เวลาลูกชิ้นเขาสุกแล้วเขาจะลอยขึ้นมาเนาะจ้าสังเกตเบิ่ง ลูกชิ้นเขาจะลอยขึ้นมา พอเราปั่นเสร็จแล้วเราก็ ต้มไปอีกสิบห้านาทีเนาะจ้า อันนี้ครบครบเวลาแล้วนะจ๊ะทุกคนสิบห้านาทีเราก็จะมาเช็กลูกชิ้นว่าสุกบ่เด้งบ่ นี่ก็เด้งดีเนาะจ้ะทุกคน ถ้าเราอยากรู้ว่าสุกบ่เราก็ตักไปผ่าเบิ่งเนาะจ้ะ ตักไปผ่าเบิ่งว่าข้างในน่ะสุกบ่ นี่จ้ะหน้าตาลูกชิ้นเราความเนียนก็ อยู่ที่เครื่องเนาะจ้ะ ลูกชิ้นก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะนี่จ้ะหน้าตาอ่าลูกชิ้นโฮมเมดเนาะ เนื้อแน่นนะจ๊ะ เด้งดี หลังจากนั้นก็ไปเปิดน้ำนะจ๊ะน้ำเย็น ผู้ใดบ้านไผบ่มีน้ำเย็นก็เอาน้ำแข็งมาใส่เนาะจ๊ะน้ำแข็งมาแช่ลงกับน้ำแล้วก็เอาลูกชิ้นไปน็อกนะจ๊ะเพื่อที่ว่าให้ ลูกชิ้นมีความกรอบเด้งนะจ๊ะ แช่ไปประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเนาะจ๊ะทุกคนบ่ต้องแช่โดนเนาะเดี๋ยวลูกชิ้นมันจะบ่มีรสชาติเนาะอันนี้ก็เสร็จแล้วจ้ะทุกคน ลูกชิ้นหมูเด้งโฮมเมดนะจ๊ะ ทำง่ายๆทำกินที่บ้านนะจ๊ะ เบิ่งความเนียนก็สิประมาณนี้แหละจ้ะทุกคนเด้งดี ผู้ใดอยากเอาไปลองเฮ็ดก็ ลองเบิ่งเนาะจ้ะทุกคนสำหรับคลิปนี้พลอยก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะไปแล้วจ้า